ภู่ ยี่สิบหกมิถุนา มาน้อมนบ เวียนบรรจบครบรอบขอบวิธี บรมครูผู้แจ้งแห่งกวี อยู่ถึงสี่รัชกาลตำนานไทย
คณะครูพนมมือนะคะ
สุนทรภู่ครูบวรอักษรศิลป์ กวีทินสยามนามคานไข นิราศรักแรมร้อนอ่อนหัวใจ พระอภัยเรื่องกระเดื่องน้ำ เอกอักษรกลอนสุภาพฉันกาบโคง มาจันลงโลกลาพาคานคำขอกราบก้ม พนมก่อน ย้อนรอยตาม ความงดงามครูกวี สีแผ่นดิน ผู้ประพันธ์โดย ภูรี อักษรานุวัฒน์